นี่ค่ะ มันเริ่มดุดออกมาแล้วนะคะ รุ่นนี้น่าจะตายโตอยู่นะคะ เห็นบ่นะเห็นบ่
เด้นี่นี่นี่แอนนี่
โอ้
นี่นี่
โอ้ย เก็บมาใส่เก็บมาใส่คุ เก็บใส่คุ
นี่ เจอแล้ว
นี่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 ค่ะมันเริ่มดูดออกมาแล้วนะคะ นี่ นี่มันก็จะเป็นนี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ชึบ
มันขึ้นขวยมัน
นี่ นี่นะคะ
ซับถือ ซับถือเสือ
เราต้องใส่มือลูกนะคะ นี่นี่นี่เห็นอีกแล้วนะคะนี่ ตัวมันจะแดงๆนะคะ นี่นี่นี่
นี่ออกมาแล้ว ของแท้ สับ
บ่คำบ่ต้องกาปฏิ
บ่คำบ่มืออ่ะปฏิวะ พี่เห็นเบอร์ เน้นๆนะฮะเน้นๆ
เพราะว่ากินใบใหม่ปง ยังกลางคืนมันก็ออกหากิน